ลอด
ใช่เพราะเห็นเป็นผมสี
ตลอดเลยแล้วเนี่ยประมาณ40วันน่ะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40วัน
จ้ะ
มันหลุดตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วที่ทำเคมีนะมันก็หลุดตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้ว
ที่เขาบอกว่าโกกมาทุกยี่ห้อก็ไม่ติด
ใช่แล้ว
ทำเคมีทุกเดือน
ทุกเดือน40วันประมาณ40วันเคมี1ครั้งและเคมีก็หลุดตั้งแต่1อาทิตย์แรก
โอ้โห
เริ่มหลุดจริงจริง
ทำยังไงก็ไม่ติด
ใช่แล้ว
เรามาลองกันดูนะคะ ทดลองกันเรียวๆ
เนี่ยก็ถึงบอกว่าลองมาทุกสภาพผมแล้วไงบางคนบอกว่าให้ใช้แห้งให้
นี่ มันจะออกสองสี
ครับ
ใช้แห้งบางคนบอกว่าใช้หมาดบางคนบอกว่าเอ้ยผมต้องเปียกเลยบางคนบอกว่าต้องสระผมก่อนนะ คือทำมาทุกอย่างแล้วมันไม่ติด
ทุกอย่างเลยนะพี่ ลองดูตัวนี้ เสียงตันเข้ม
เอาไว้แค่10 นาทีเองเหรอจริงพี่
เอาไว้ มากกว่านี้ก็ได้ค่ะเพราะคุณพี่ผมหนาอยู่
ก็บอกว่าพี่เคยที่บอกน้องแต่แรกอ่ะพี่เคยไว้ถึง40 นาที
40เลยเหรอ
ก็ไม่ติดใดๆไม่แสบ
แล้ว40พี่แสบหัวไหม เป็นเพราะว่าใช้แชมพูปิดผมขาวใช่ปะ
ที่ว่า40 นาทีเนี่ยคือแชมพูเป็นผมขาว
เดี๋ยวต้องขยี้ให้ถึงโคนผมเลยนะ
แต่ถ้าว่าเป็นเคมีอ่ะเคมีเขาก็1 ชั่วโมง
ครับ
อุ้ยหนึ่งชั่ว
อุ้ยชั่วโมงเลย
เอ้ยเคมีชั่วโมงจริงที่
หนึ่ง
จริงเหรอ
ว่าไปกบเองกบผมย้อมผมทุกยี่ห้อ1 ชั่วโมง บางตัวคือมันจะไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมงอยู่แล้วบางตัวมากกว่าอีกนะ นิ่มด้วยอ่ะนิ่มแล้วมันดูลื่น
ใช่ผมไม่สระเนี่ยเมื่อกี้หวีได้เลยไม่ได้ใช้ครีมนวดด้วย ให้เอาผมไปใช้ด้วย